โอเคครับน้องๆ คลิปนี้พี่ก็จะพามาตกหน้าดินกันอีกเช่นเคยนะ น้ำเริ่มลดแล้ว และพี่ก็มีอุปกรณ์มาใหม่ นี่เลย โอ้โห สวยจัด คัน UL คันสไลด์ มีน้องๆขอมานะ คัน UL ดิ พี่จัดให้แล้ว อย่างสวยอะครับ นี่ ดูสิครับ สวยจัด คันนี้แหละตกหน้าดินวันนี้ มา เดี๋ยวจะสไลด์ให้ดู นี่เป็นไง สวยจัด ไป เกี่ยวเหยื่อ ไป เกี่ยวแบบนี้แหละ หวานเจี๊ยบ โยนไปตรงนู้นเลยนะ ไกลๆ โอเค วางคันไว้ตรงนี้นะ รอคันสั่นวัดเลย เฮ้ย คันสั่นๆ สั่นๆนะ สั่นๆนะ วัดเลย เรียบร้อย โอ้โห ไอตัวเล็ก เล็กจัด เดี๋ยวก่อน จับกดน้ำแม่งเลย ไอ้ ไปตามเพื่อนมึงมา จะตามเพื่อนมึงมาไหม ฮะ ตัวใหญ่นะ ยังไง เอาไหม ไป ตามตัวใหญ่มา ไม่งั้นจำกดน้ำอีก ไปกันต่อครับ กำลังหมานเลยหน้าดินเรา แต้มแรกผ่านไป โอ้โห ไกลจัด ตีเบาๆเอง คันเนี้ยเซนส์ดีจัด เฮ้ย สายวิ่ง สายวิ่ง สายวิ่งครับ วัดเลยเรียบร้อย ตัวใหญ่ครับ จังหวะนี้ อื้อหือ นี่เป็นไง บอกมันไปตามตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มาจริงว่ะ เฮ้ย แหม จับกดน้ำอีกสักทีหนึ่ง อื้อหือ ไง ตามเพื่อนลงมานะ ตัวใหญ่ๆนะ ขอใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ไป แบบนี้แหละ มันเหมือนเดิม ปูนกลางสระ รอคันสั่นวัดเหมือนเดิม สายวิ่ง สายวิ่งดูนะ สายตึงแล้ว วัดเลยเรียบร้อย อีตัวใหญ่เอาลูด โอ้โห เสียดายว่ะ ไป เกี่ยวเหยื่อใหม่ ไป แบบนี้แหละ ตัวใหญ่ๆชอบ เรียบร้อย มีอาการ มีอาการ สายวิ่ง สายวิ่ง ขอเช็คดูสายตึงๆก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย วัดเลยเรียบร้อย โอ้โห โอ้ อย่าดิ้น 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 เป็นไงล่ะครับ สามแต้มไม่มีพลาดวันนี้ โยนกันเลย โน่นไกลจัดโยนเบาๆ อ้าวเฮ้ยฝนตกว่ะน้องๆดูน้ำนะ ไปไปไปกลับก่อนกลับก่อนเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าโดน ไปไปไปกลับกลับกลับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ไปเจอกัน ลอกลอกใหม่ลอกใหม่หมานจัด คันด้วยไปไปไป